สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม ราคาทองคำเมื่อคืนปรับตัวลงแรง ลดลง สามสิบ ดอลลาร์ ปิดที่ สามพันสามร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ หลังจากช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง ตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนมิถุนายนออกมาแข็งแกร่งเกินคาด เงินดอลลาร์กลับทิศทางแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็มีแรงเทขายทองคำอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เห็นตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll สำหรับตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง สูงกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง อัตราการว่างงานเดือนมิถุนายนลดลงเหลือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผู้ขอรับการว่างงานก็ออกมาดีลดลง เจ็ดพัน รายเป็น สองแสนสามหมื่นสามพัน ราย น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา สองแสนสี่หมื่น รายนะคะ กลายเป็นว่าตลาดแรงงานอเมริกาไม่ได้อ่อนแออย่างที่กังวลไว้ ถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี ที่ประกาศออกมาวันพุธจะออกมาลดลง สามหมื่นสามพัน ตำแหน่งก็ตามนะคะ ตลาดเลยปรับมุมมองว่า เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในปีนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เมื่อวานนี้ยังมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยมองว่าเฟดอาจจำเป็นไม่ต้องเร่งลดดอกเบี้ยลงนะคะสำหรับปัจจัยลบก็มีสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาเมื่อวานผ่านร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างกฎหมายที่ลดภาษีค่าใช้จ่ายอย่างขนาดใหญ่นะคะก็ขั้นตอนต่อไปทำลงนามนะคะ บังคับใช้กฎหมายอย่างที่ตั้งใจไว้ได้นะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานถือครองทองเท่าเดิมค่ะ หลังจากที่ขายทองคำติดต่อกันมา สาม วัน สำหรับวันนี้ตลาดการเงินอเมริกาปิดทำการเนื่องจากเป็นวันชาติสหรัฐ ก็ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำก็อาจจะแกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะไซด์เวย์นะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะ ก็ดูเหมือนจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ หลังจากที่ปรับตัวลงแตะประมาณ สามพันสามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าการฟื้นตัวก็คงมีกรอบที่จำกัดนะคะ เพราะว่าก็ดูแล้วก็ไม่มีปัจจัยอะไรชี้นำในช่วงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องติดตามประเด็นเรื่องสงครามการค้าโลกนะคะ ล่าสุดก็มีข่าวว่าอเมริกาก็ใกล้จะบรรลุข้อตกลงการค้ากับอินเดียนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งประเทศ สำหรับทองสปอตให้แนวรับ สามพันสามร้อยสิบสอง ดอลลาร์ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะ แล้วก็แนวต้าน สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ แนวต้านแข็งแกร่งนะคะ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ที่เป็นแนวต้านขึ้นไปของไฮเมื่อวานนี้ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบสอง ครั้ง ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุน เทรดดิ้งตามกรอบประมาณ สามพันสามร้อยสิบสอง ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ โกลด์ฟิวเจอร์ถ้าเกิดเข้าไปซื้อเก็งกำไรเมื่อคืนนะคะขึ้นมา ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ขายออกไปก่อนค่ะ โกลด์ไลฟิวเจอร์ ฟื้นตัวขึ้นมาที่ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ แนะนำขายออกไปเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า เจ็ด สตางค์ สามสิบสอง บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์นะคะ แนวโน้มน่าจะขึ้นไหวอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถึงประมาณ สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนกันยายนแนวรับ สามสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสอง บาท สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ